ฝนตกลงมาในช่วงเวลา 8:22 น.เป็นช่วงเวลาที่ผมมุ่งหน้าเข้าสู่ไทรงามท่าช้างจังหวัดนครราชสีมา เส้นทางและจุดเริ่มต้นของการเดินทางเข้าสู่โคราชGEOPARKใน Trip นี้ ฝนยังคงตกลงมาอย่างต่อเนื่องขณะที่ผมเดินทางมาถึงยังไทรงาม ต้นไทรที่ใหญ่ที่สุดที่ผมพอจะเคยเห็นได้ในชีวิตนี้ จนทำให้ผมรู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในโลกแฟนตาซีของยุคโบราณ ในการมาเยือนโคราชของเช้านี้
ที่ต้นไทรนี่เขามีมานานยังอะพี่
200 กว่าปีแล้วครับ
โห200 กว่าปีเลยเหรอพี่
ครับ
วันนี้ไม่มีคนเลยนะพี่เนาะ
ไม่มีครับ
<laughs> คงจะเป็นช่วงโควิดอะไรเงี้ยนะพี่นะก็เลยเหงาเหงากันไปเลย
ครับครับ ปกติก็จะถ้าไม่มีโควิดก็จะมี คณะต่างๆมา
ไม่ค่อยคุ้นตาเลยกับที่เนี้ยแบบว่าเข้ามาแล้วแบบเหมือนเป็นอาณาจักร
ครับ
<laughs> สักอย่างนึง
เป็นไทรต้นเดียวครับ
ไทรต้นเดียวใช่ไหมฮะแล้วมันก็แบบ
เดินครับครับครับผม
คุมมาอย่างเงี้ยนะ
ครับผม
เส้นทางการไปยังสะพานดำ จุดที่ค้นพบไม้กลายเป็นหิน ยังคงต้องถามเส้นทางจากผู้คนในชุมชน
อันนี้ใช่บ้านผู้ใหญ่บ้านป่ะฮะ
ครับผม
อันนี้ผู้ใหญ่ป่ะครับผม
ครับผม
อ๋อผู้ใหญ่ครับพอดี <laughs> พอดีผมจะถามทางไปสะพานดำนะฮะ
ครับ ทางไปสะพานดำเนาะ
ครับ ครับ
ถ้าออกจากบ้านผู้ใหญ่ไปนี้ก็ตรงไปมันจะมีสะพานตรงหน้าอบตแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายตรงเข้าไปก็จะเจอสะพานดำครับ
มันไปยังไง ครับ อืมพี่ครับทำอะไรกันอยู่ฮะเนี่ย
ทำกระเป๋าค่ะ
อ๋อนี่คือทำขายในชุมชนหรือว่าส่งด้วยฮะ
ส่งด้วยขายในชุมชนด้วยค่ะ ค่ะ
อ๋อครับ
ถ้ามีออเดอร์มาเราก็จะทำตามออเดอร์ค่ะ
อ๋อสวยๆทั้งนั้นเลย
ค่ะสวยๆค่ะ
ในเส้นทางผ่านกับหลากหลายผลิตภัณฑ์ในชุมชนของท่าช้าง นานๆที่ผมจะขับรถยนต์ที่สามารถขนของกลับไปได้บ้าง วันนี้ก็เลยได้อุดหนุนกรงนกของชาวบ้านที่ไม่ได้จะซื้อไปเลี้ยงนก แต่จะซื้อไปทำโคมไฟที่บ้านสัก2กรง จุดเริ่มต้นทั้งหมดของโคราชGEOPARK คงจะเป็นการค้นพบไม้กลายเป็นหินที่สถานีรถไฟท่าช้าง จุดที่วันนี้กลายเป็นกึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่ผมตั้งใจจะเดินทางไปในตอนนี้ กับสะพานดำจุดที่มีการขุดค้นพบไม้กลายเป็นหินในปีพ.ศ. 2464 เป็นการขุดค้นพบในขณะที่สร้างทางรถไฟ จุดนี้จึงเป็นที่ตั้งของอนุสรณ์สถานไม้กลายเป็นหิน หลายครั้งที่ผมเดินทางมาโคราช แต่ก็มักจะไปเส้นทางของเขาใหญ่ จุดที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติ ต่างจากเรื่องราวของชุมชนและความหลังของโคราช ที่วันนี้ผมได้ลัดเลาะตามรอยโคราชGEOPARK ที่อยู่ร่วมและช่วยรักษาเรื่องราวของชุมชน ให้นักเดินทางอย่างผมได้เข้ามาสัมผัสกับความสำคัญของเรื่องราวที่มากไปกว่าทิวทัศน์ จริงๆแล้วโคราชก็ดูเหมือนจะเป็นจังหวัดที่ใหญ่จนทำให้เราเลือกที่จะเที่ยวในแบบของเราได้ ไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติหรือความรุ่งโรจน์ของเมือง ไปจนถึงความดั้งเดิมของชุมชนและวัฒนธรรม บางครั้งการเก็บข้อมูลจากเรื่องราวในอดีต ก็เป็นสิ่งสำคัญที่เบรกให้การเดินทาง ดูมีรสขมที่ร่างกายต้องการในบางเวลา และไม่ห่างออกไปภายในเส้นทาง ผมเดินทางมายังปราสาทพนมวัน อีกหนึ่งอนุสรณ์สถานของโคราชที่ตั้งอยู่ณตำบลบ้านโพ
เนี่ย
ที่นี่คือปราสาทพนมวัน
ใหญ่มากๆเลยนะฮะเนี่ย
ก็เป็นปราสาทที่ติดอันดับ1 ใน 5ของประเทศไทย
โอ้
ครับ
ปกติเบนก็ไปมาหลายๆจังหวัดไปมาหลายปราสาทแต่รู้สึกว่าที่เนี่ยใหญ่แล้วแบบเหมือนยังสมบูรณ์อยู่อะ
ครับ ที่นี่จะใหญ่แล้วก็ค่อนข้างสมบูรณ์ก็ว่าเป็นปราสาทในยุคต้นๆ
อ่า
ถ้าตามภาษาโบราณคดีก็คือเป็นศิลปะแบบปาปวน คือสามารถเปลี่ยนแปลงได้ครับ
ป่าพวน อ๋อนี่เราเดินมาตั้งนานแล้วทางเข้านี่คืออันนี้ใช่ไหมฮะเนี่ย
ครับ ใช่ครับ ทางเข้าจะอยู่ทางด้านทิศตะวันออก เพราะปราสาทจะหันหน้าสู่ทิศตะวันออก
อ๋อ
ทางด้านทิศตะวันออกเนี่ยจะมีเนินอรพิม
ครับ
ก็คือเป็นพระพาเปื้องเครื่อง แล้วมีบาลายก็คือสนามเก่าครับ
ครับ
ในทุกวันนี้ที่อำเภอเมืองโคราช หลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนไปจนเราพบเห็นตัวเมืองลุกคืบเข้ามา แต่ก็ยังคงหลงเหลืออีกหนึ่งหมู่บ้านที่เป็นนิเวศเกษตรขอบเมือง จากความหวงแหนที่ต้องการอนุรักษ์ถิ่นฐานและอาชีพเกษตรกรรม ให้คงอยู่ได้ท่ามกลางสังคมเมือง และเป็นจุดที่ผมเดินทางมาเยือนณชุมชนบ้านโพนสูง
ดีครับนี่พี่ผู้ใหญ่บ้านไหมฮะ
นี่ครับผู้ใหญ่บ้านครับ
อ้าว
อ๋อสวัสดีครับ
อ๋อผู้ใหญ่สวัสดีครับ ผู้ใหญ่ชื่อผู้ใหญ่อะ
ผู้ใหญ่อรุณขันโคกสูงครับ
ผู้ใหญ่ อ๋อแสดงว่าถูกคนและนัดไว้ผู้ใหญ่วันนี้อันนี้จักรยานที่เบนซ์สามารถเอาไปได้ใช่ไหมครับ
ครับผม จักรยาน ใช่ครับจักรยานเนี่ยเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวที่มาเอาไปปั่นได้เลยครับ
คือวันนี้เบนซ์แบบอยากจะปั่นไปที่แบบ ที่เขาว่ากันว่ามีบ้านต้นไม้มีคนแบบ ใช้คำว่าอะไรอะอยู่กันแบบไม่ต้องใช้เงินเลยอะฮะ
ครับผม
อ๋อเนี่ยแล้วตอนนี้แบบฝนมันเพิ่งหยุดพอดีเหมือนจะตกอีกแล้ว
อีกหนึ่งเรื่องเล่าที่นำพาให้ผมเดินทางมายังสถานที่แห่งนี้ ถ้าฟังจากคนเมืองก็ดูจะเกินจริง แต่ถ้าฟังจากคนที่ใช้ชีวิตแบบนี้จริงๆ ก็คงไม่มีอะไรจะเกินจริงมากไปกว่าเรื่องเล่าของชายในหมู่บ้าน ที่อาศัยอยู่คู่กับธรรมชาติโดยไม่ต้องใช้เงินตรา นั่นเป็นเพียงหนึ่งอย่างที่หมู่บ้านแห่งนี้ซุกซ่อนเอาไว้ กับคำตอบของชีวิตในแบบฉบับที่บางคนตามหา ซึ่งไม่แน่ว่าคำตอบนั้นอาจจะเหมาะกับเราในสักวัน
อันนี้คือเส้นทางลำน้ำลำบริบูรณ์นะครับแต่ที่เรากำลังมาเนี่ยก็คือเส้นทางปั่นจักรยานของเรา
อ๋อ
ว่าเราจะทำพื้นที่เป็นนิเวศเกษตรขอบเมือง
ครับ ลำบริบูรณ์
ตรงนี้คือบ้านต้นไม้ที่พี่น้อยที่เจ้าของบ้านนะครับเขามาจัดพื้นที่ตรงนี้
อ๋อตรงนี้เหรอพี่
ใช่ครับ
อ๋อนี่คือพี่สวัสดีครับพี่
พี่น้อยเหมือนกัน
พี่อ๋อพี่น้อยเหมือนกัน พี่ครับมาเยี่ยมนิดนึงครับพี่ ได้ฟังเรื่องราวของพี่มาบ้าง <laughs> อ๋อนี่พี่น้อย
และผมก็ได้พบกับพี่น้อยณบ้านต้นไม้ภายในบ้านโพนสูง ซึ่งดูๆแล้วบ้านต้นไม้ของพี่น้อยก็น่าอยู่ไม่แพ้กว่าบ้านหลังไหนๆ
เพียงพักผ่อนเพื่อจากลาคืออะไรอะพี่
ก็ผมมาอยู่เนี่ยนะขอแค่พักผ่อนแบบอยู่แบบพักผ่อนไม่ต้องการอะไรมากมาย เดี๋ยวก็จากลากันไปแล้ว
คือเหมือนกับชีวิตคนเรามันก็แค่มาเยี่ยมอย่างนี้ใช่ไหม
ขออยู่อย่างเงี้ยแค่พักผ่อนแบบนี้นะ
ลึกซึ้ง
แต่ผม
พี่น้อย
ครับ
ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่คนเดียวครับ
วันนี้ผมคือ ไม่อยากจะดิ้นรนอะไรออกไปหา งานทำหางานมันก็มีเงินมีเงินก็ต้องใช้มัน
อืม
ไม่หาไม่ใช่ดีกว่า
อ๋อ
เนี่ย
อยู่กินยังไงอ่ะ
ก็หุงหากิน ผักกินปลาไป
คือเรามีบ่อปลา
ในนี่ก็มีครับ
นี่มันเป็นที่ของพี่น้อยเลยใช่ไหมฮะ
กับท็อกเบ็ก ครับ ครับ
อ๋อแต่ว่าเราแค่เลือกที่จะใช้แบบใช้ชีวิตโดยที่ไม่ต้องไปหาเงินไม่ต้องไปแลกเงิน
อืม
เราเลือกที่จะทำอาหารสร้างขึ้นมากินเองเลย
ทำกินเองอะไรเงี้ย
ไม่ว่าจะเป็นผักหรือว่าปลาหรืออะไรต่าง
ใช่ผัก ปลาส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลักๆก็ผักปลาแค่นั้นเอง
ๆแล้วมีแบบแลกวัตถุดิบกับชาวบ้านใน
ก็
ละแวกนั้นไหม
ไม่มีแต่ผมให้เขาแจกเขาก็มี
เรามีแต่ให้เขากลายเป็นว่าเราเป็นคนให้เขาแทน
ไม่ต้องแลก ครับ
พี่มีอะไรที่ไม่มีบ้างไหมในชีวิตนี้
ไม่มีแต่เงินนะผมไม่หา
พี่ไม่มีเงินแต่พี่ไม่ได้อยากได้ไง
<laughs> อืม ไม่ได้นะ
งั้นในชีวิตนี้มีอะไรที่แบบอยากได้แล้วเราไม่มีไหม
อยากได้อะไร
แต่เราไม่มี
ผมไม่คิดอยากจะได้เลยนะ
พี่ไม่ได้อยากได้อะไรอยู่แล้ว
ไม่อยากได้อะไร
มันสบายตรงเนี้ยนะพี่เนาะ
ถ้าคิดว่าอยากจะได้มันก็ต้องทำ
ครับ
ทำเราก็เหนื่อยเราอีกแหละ
ครับ
มันก็ เลยไม่คิดอยากจะได้ดีกว่า
มันเหมือนมันได้มาทำไมก็ไม่รู้เนาะคือเหมือนคอนเซปต์บ้านพี่เนี่ย
<laughs> อืม เนี่ยขอแค่อยู่
ขอแค่อยู่แล้วก็จากไป
ใช่
ขอแค่อยู่แล้วก็จากไป หรือเพียงพักผ่อนเพื่อจากลา คงไม่มีจุดที่ตายตัวสำหรับคอนเซปต์ชีวิตของทุกคน แต่สำหรับเรื่องราวของพี่น้อย ก็คงจะลบข้ออ้างบางอย่างของคนที่ไม่มีแต่อยากจะมี ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่เราเรียกว่าธรรมดาของธรรมชาติมนุษย์ แต่หลายครั้งในมนุษย์ที่ไม่ธรรมดา ก็มักจะไม่ใช่ภาพที่หลายคนตั้งใจจะไปถึง มากไปกว่าเรื่องราวธรรมดาของความมั่งมีในอนาคต บางครั้งเราก็มักจะชื่นชมคนที่ใช้ทรัพยากรอย่างล้นหลามและจากไป มากกว่าคนที่ใช้ทรัพยากรเพียงน้อยนิดและจากไป ต้นแบบของชีวิตแปลกๆที่เราไม่แน่ใจว่าเกิดขึ้นมาจากไหน บางครั้งก็รู้ตัวอีกครั้งตอนผมเปลี่ยนสี ผมได้ยินเรื่องเล่าของการหาเงินมาทั้งชีวิตตั้งแต่วัยเด็ก แต่จนถึงเวลานี้ก็คงจะมีน้อยครั้ง ที่จะมีเรื่องเล่าจากผู้คนที่ไม่ได้วิ่งตามเงินอย่างแท้จริง อย่างที่บอกนั้นว่าทั้งหมดคงไม่ใช่สูตรสำเร็จของทุกคน แต่อย่างน้อยทั้งหมดนั้นก็ยังทำให้เรารู้ว่า ยังไงซะเราก็อยู่ในขอบเขตของเพียงพักผ่อนและจากลาเช่นเดียวกัน ภายในหมู่บ้านในวันฝนพรำกับกิจกรรมที่สร้างขึ้นมาอย่างไม่เน้นโอ้อวดภาพลักษณ์ เป็นสิ่งที่คงความเป็นชนบทในเกษตรขอบเมือง ที่ผมพอจะได้รับรู้ว่าชุมชนนี้ต้องการจะสื่อสารอะไร ซึ่งทั้งหมดนั้นคงจะเป็นการอยู่กับความธรรมดาและจากไป เพื่อแลกกับความรู้สึกบางอย่าง ที่เราสูญเสียไปในช่วงเวลาแห่งการสร้างตัวในสังคม ผมบอกลาผู้ใหญ่ก่อนที่จะเดินทางไปหาที่พักภายในตัวเมือง ซึ่งในวันพรุ่งนี้คงจะมีอีกหลายอย่าง ที่การเดินทางจะเชื่อมโยงทั้งหมดของโคราชGEOPARK รุ่งเช้าณศูนย์ข้อมูลโคราชGEOPARK กับนิยามการบอกเล่าเรื่องราวความเป็นGEOPARK จากผอ.ประเทือง
องค์รวมของโคราชGEOPARKนะฮะก็คือองค์รวมทางด้าน
ครับ
ธรณีวิทยา
ครับ
นะฮะทางด้านธรรมชาติและทางด้านวัฒนธรรมที่มีความเชื่อมโยงกัน
ครับ
นะฮะแต่หลักพื้นฐานก็คือด้านธรณีวิทยานะครับ
ครับ
ทางด้านธรณีวิทยาของเราสิ่งที่มีความโดดเด่นในด้านภูมิประเทศก็คือ
ครับ
ภูมิประเทศเขา มิโต
ครับ
หรือว่าเขาเควสตาโคราช GEOPARK ก็คือดินแดนแห่งเขาเควสตาและ ฟอสซิลหรือว่า Questa and Fossil Land
ฟอสซิล เป็นฟอสซิลอะไรครับที่นี่
ฟอสซิลที่เด่นที่นี่นะครับนะฮะก็คือฟอสซิลสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ
ส่วนใหญ่ ครับ ครับ
นะฮะโดยเฉพาะช้างดึกดำบรรพ์นะครับ ซึ่งมีถึง 10 สกุลจาก
อ๋อ
55 สกุลที่พบทั่วโลกถือว่ามากที่สุดในโลกนะฮะในท้องที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
อ๋อ ในโลกเลยเหรอฮะครับ
ใช่ครับ แล้วก็ที่รองลงไปก็ยังมีฟอสซิลของบรรพบุรุษของอูรังอูตัง
ครับ
นะครับของ บรรพบุรุษของฮิปโปหรือฮิปโปโบราณนะฮะแล้วก็พวกแรดไร้นอซึ่งเป็นพันธุ์ใหม่ของโลกพบครั้งแรกที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ
อืม ครับ อ๋อ
เรื่องราวทางธรณีวิทยาและไม้กลายเป็นหิน อยู่คู่กับพื้นที่โคราชGEOPARK ซึ่งทั้งหมดนั้นค่อยๆปรับตัวเข้ากับโลกยุคใหม่ ที่มีการให้ความสำคัญกับไม้กลายเป็นหินในรูปแบบต่างๆ
เบนสงสัยอย่างหนึ่งว่าคนที่เก็บไม้กลายเป็นหินนะฮะเขาเก็บทำไมล่ะครับเบนไม่ค่อยเข้าใจเรื่องนี้
หนึ่งมันก็เรื่องความชอบสองก็คือเรื่องความเชื่อไหมอ่ะใช่มันที่เราสะสมพระเราสะสมทำไมอะไรเงี้ยใช่พระเครื่องอะไรเงี้ยบางคนนี่เขาไม่ได้แค่รวบรวมแต่เขาศึกษามันด้วย
ความเชื่อใช่ไหมฮะ อ๋อแบบพระเครื่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ ครับ
เขาอยากรู้ว่ามันคืออะไรเงี้ยครับ
ผมเคยได้ยินว่าเด็กๆหลายคนชอบมาที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ ซึ่งบางคนก็มีความหลังที่กลัวไดโนเสาร์พวกนี้อยู่ไม่น้อย แต่นั่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้หลายคนจดจำที่นี่ว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ที่ดีที่สุดที่หนึ่ง และก็ได้เวลาที่ผมตั้งใจจะเดินทางไปยังวัดพระนอน นั่นก็เป็นเวลาเดียวกับที่ผมนัดพี่เจี๊ยบชาวบ้านณอำเภอสูงเนินที่อาสาให้ข้อมูลพระนอนหินทรายในพื้นที่ ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่เรานัดเจอกันที่สถานีรถไฟสูงเนิน สถานีรถไฟเก่าแก่ของอำเภอสูงเนินที่ยังอยู่จนถึงปัจจุบัน
เครื่องชั่งนี้เป็นเครื่องชั่งอะไรเหรอครับพี่
เครื่องชั่งน้ำหนักของเวลาที่คนจะมาส่งของทางรถไฟ เวลาที่จะมาขนส่งทางรถไฟเขาก็จะต้องชั่งน้ำหนักเพื่อคิด
อ๋อ ครับ
ค่าใช้จ่ายว่าเท่าไหร่
อืม
ตั้งแต่สมัยร.5
ครับ สถานีสูงเนินนี่ เหมือนกับว่ามี จะมีอีกรางหนึ่งมาสร้างคู่กันเหรอครับเหมือนเป็นความเร็วรถไฟความเร็วสูงมาฮะ
ใช่อันนี้เป็นรถไฟความเร็วสูง
อ๋อครับ
ที่กำลังมา
ครับ
เพราะรถไฟความเร็วสูงกำลังมานี่แหละทำให้เขาจะต้องรื้อสถานีนะ
ครับ
เขา
อ๋อ
จะรื้อสถานีของเราตอน
จะรื้อที่เนี่ยฮะ
ก็จะรื้อตรงเนี้ย
ด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์อันยาวนานของสถานีรถไฟสูงเนิน ทำให้พี่เจี๊ยบและชาวบ้านในชุมชนต่างก็ต้องต่อสู้ เพื่อให้สถานีรถไฟแห่งนี้ยังคงอยู่คู่บ้านคู่เมือง
โชคดีนะครับที่เขาไม่รื้ออะ
ใช่
ยังดีว่ายังเหลืออีกหนึ่งสถานีที่ยังเป็นแบบดั้งเดิมนะ <laughs> แล้วตอนนั้นพี่เจี๊ยบสู้มานานไหมฮะเรื่องนี้
ที่จริง ตั้งแต่ปี 56
ปี56เลยเหรอฮะถึงปีไหนครับ
เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ยังสู้อยู่นะ
ยังต้องสู้อยู่เหรอฮะ
ก็ยังไม่ค่อยมีคนมาช่วยอ่ะ
อ๋อครับรถไฟ
ยังไม่ค่อย
อันนี้ก็กำลังวิ่งเข้ากรุงเทพใช่ไหมฮะอย่างงี้ แล้วถ้าเกิดเขายุบสถานีนี้ก็หมายความว่า ก็เขาวิ่งผ่านเฉยๆไม่มีสถานีอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่แต่ว่าต่อไปพอเป็นรถไฟความเร็วสูงแล้วมันไม่ได้จอดตรงนี้
อ๋อ ครับ
แต่ว่าตรงนี้ก็เป็นเหมือนสถานีวิ่งระยะสั้นในท้องถิ่น
อ๋อ
รถไฟไทยเป็นสิ่งที่ผมชื่นชอบและผูกพันอย่างบอกไม่ถูก อาจคงเป็นเพราะเคยเป็นพาหนะของรุ่นพ่อแม่เรา ที่ในวันนี้เรายังคงได้สัมผัสการเดินทางในรูปแบบของยุคสมัยนั้นอยู่ ซึ่งหลังจากคุยกับพี่เจี๊ยบได้ไม่นานเราก็เดินทางไปยังวัดธรรมจักรเสมาราม จุดที่เป็นที่ตั้งของพระนอนหินทราย เป็นพระพุทธรูปโบราณที่พี่เจี๊ยบบอกกับผมระหว่างทางว่าสำหรับใครที่มาที่อำเภอสูงเนินแล้วพี่เจี๊ยบก็มักจะได้พาหลายๆคนมากราบไหว้พระพุทธรูปองค์นี้อยู่ตลอด และในวันนี้ก็คงเป็นวันที่ผมได้มากราบไหว้พระนอนหินทรายเป็นครั้งแรก
พระนอนโชคทวีคูณเนี่ยเหมือนทำมาจาก แกะสลักมาจากหินแบบเนี่ย
ใช่เขาแกะสลักมาใหม่อันนี้
แต่ว่าดูๆแล้วจะไม่ค่อยเนี๊ยบเพราะว่าเก่าหรือว่าเพราะยังไงครับพี่เจี๊ยบ
จำลอง ถ้าจะพูดถึงอายุของท่านนะ
ครับ
พระอายุ 1,300 ปีพระนอนองค์นี้เป็นพระนอนสมัยวัฒนธรรมทวารวดี ที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน
ซึ่งอายุก็ต้อง 1,300 ปีแล้ว
อ่า ใช่สูง2เมตร80ยาว13เมตร30เดิมทีเราคิดว่าท่านจะแข็งแรงทนทาน เมื่อปี 2540 ตรงนี้ก็น้ำท่วมท่วมจนเหลือเฉพาะแขนด้านบนท่านอะ
อืมครับ
พอเรานึกย้อนไปโอ้โหตัวหินทรายเนี่ยไม่หินทรายหมวดโคกวดเนี่ยไม่ได้แข็งแรง
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นการที่เป็นโคราชGEOPARK ก็ทำให้เรา จะต้องระวังรักษาท่านให้มากขึ้น
ครับ ทำไมมีเสียงอะครับ
ไม่รู้ก็รูป
เขาให้มารูปอย่างนี้เอาใช่ไหมฮะ
เว้นมารูปต่อดูสิ
ครับ อุ้ยสั่นด้วย
อาจารย์
อ้าวอันนี้ ไม่มีบุญนะ
ก็ไม่ใช่เกี่ยวกับบุญระบบสั่นสะเทือน
เอาเหรอครับไม่เกี่ยวกับบุญนะ
ระบบสั่นสะเทือนใช่
อ๋อ
ระบบสั่นสะเทือน
เฮ้ย แค่พี่เจี๊ยบ
ก็รูปสิก็รูปแบบ
รูปเบาๆฮะ
มันฝืดให้มันฝืดอ่ะแล้วมันก็ถูกันนี่
นี่เป็นรูปปุ๊บก็ดับเลยอะ
ยังดีที่พี่เจี๊ยบบอกกับผมว่าไม่เกี่ยวกับการไม่มีบุญ เพราะจะให้ผมลูบยังไงก็ไม่มีเสียง และก็ได้เวลาที่ผมจะเดินทางไปยังจุดชมวิวเขาเควสตาซึ่งในระหว่างทางขึ้นเขาก็ได้พบกับพี่ชายในสายฝนที่โบกรถให้ผมแวะที่กาแฟดงมะไฟก่อน
นี่นะ
โอเค
สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
พี่ออส
อ๋อพี่ออส
แล้วเดี๋ยวใช้ยืนเอาก็ได้ไม่ต้องนั่งนั่งละมั้งหรือเปล่า
ครับ โอเคครับ
ดูเหมือนพี่ออสจะรู้ว่าผมได้เดินทางมายังจุดชมวิวเขาเควสตาจากการบอกกล่าวของผอ.ประเทืองเมื่อช่วงเช้า
อ๋อคือพี่ขายกาแฟตรงนี้
ปลูกกาแฟที่นี่
ปลูกกาแฟที่อ๋อมีไร่กาแฟ
ใช่แล้วก็ ผลิตนะปลูกเก็บเกี่ยวแปรรูปลงบรรจุภัณฑ์ที่นี่หมดเลย
อ๋อ
เรามีเกษตรกรร่วมงานกับเรา28ครัวเรือน
ครับ
เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในขณะที่ฝนตกหนักกับการแวะในระหว่างทางเพื่อรอช่วงเวลาที่ฝนหยุดด้วยการต้อนรับของพี่น้องชาวโคราชที่รู้จักผมและอยากให้ชิมกาแฟพื้นถิ่นของเขาสักแก้ว
อืมพอร้อนแล้วหอมขึ้นเยอะเลยนะฮะ
กลิ่นต่างกันกับเมื่อกี้นะ
ใช่ฮะ
เปรียบเทียบง่ายๆก็คือเมื่อกี้เนี่ยที่ขณะที่ยังเย็นอยู่เหมือนเสือหลับ พอเราไปเวฟให้ความร้อนเข้าไปเสือตื่นเลย
อืม
ต้องขอบคุณน้องเบนนะ
ครับ
ที่กล้าที่จะให้เกียรติมาทดลองกาแฟดงมะไฟซึ่งมีคาเฟอีน
โอ้ย
1%
ครับพี่1%ครับอยากลองครับปกติเป็นกินกาแฟใจสั่นง่ายนะฮะ
อ่าฮะ
ก็คงจะเหมือนกับทุกครั้งที่เราจะแลกเปลี่ยนเสียงหัวเราะกับคนที่พบและจากลา
พี่ออสครับงั้นเดี๋ยวเบนไปก่อนนะฮะ
ครับน้องเบนยินดีที่มาที่นี่แล้วก็ให้กาแฟดงมะไฟต้อนรับนะ
สวัสดีครับพี่ ครับ อ๋อครับ
อย่างไรก็ตามก่อนกลับขอมอบให้น้องเบน
เป็นอย่างเป็นทางการ
เอาไว้เป็น snack
โอเคครับเดี๋ยวเบนเอาไปกินไปชมวิวไปขอบคุณพี่ออสมาก
นะ ตามอัธยาศัยแล้วพบกันใหม่นะ
ครับพี่ ครับพี่สวัสดีครับ
อีกหนึ่งความหลงไหลกับการพบปะกับชาวบ้านที่มักจะทำให้เราลืมปลายทางไปชั่วขณะ และผมก็ออกเดินทางเข้าสู่วัดป่าภูผาสูงเพื่อไปยังจุดชมวิวหน้าผากับการเดินทางตามลายคำบอกเล่าของ GEOPARK เพื่อมาพบกับเขาเควสตาเขาที่มีลักษณะคล้ายอีโต้ของไทย มีลักษณะเป็นหน้าผาสูงชันซึ่งก่อเกิดขึ้นมาโดยได้รับแรงกระแทกจากแผ่นเปลือกโลกอินเดียและแผ่นเปลือกโลกยูเรเซียทำให้เราได้เห็นภาพเขาเควสตาในแบบทุกวันนี้ ผมออกเดินทางและพบเห็นยอดเขามากมายในแต่ละฤดูกาลแต่ก็ยังไม่เคยพบเขาที่เรียงซ้อนเป็น layer ที่ดูจะมีขนาดเท่ากันทุกเขาเหมือนกับเขาเควสตาที่อยู่ตรงหน้าซึ่งนี่คงเป็นความพิเศษของการท่องเที่ยวเชิงธรณีที่ทำให้เราได้ซึมซับเรื่องราวการก่อกำเนิดจนมาถึงการได้พบกับเขาเควสตาในมุมมองที่ดีที่สุด การค้นพบบางอย่างที่เกิดความสำคัญในมรดกทางธรณี ทางธรรมชาติและทางวัฒนธรรม ทั้งวัฒนธรรมที่จับต้องได้และจับต้องไม่ได้ รวมไปจนถึงประเพณีและวิถีชีวิตของผู้คนที่สัมพันธ์กับทรัพยากร ทั้งหมดนั้นคือองค์รวมของ GEOPARK ที่ผมได้เดินทางผ่านเข้ามา ในฤดูฝนที่หุบเขาเรียงรายไปด้วยม่านหมอก คงเป็นความไม่เพรียบพร้อมที่ทำให้ทิวทัศน์สวยงามกว่าฤดูไหนๆซึ่งแม้แต่ตัวผมเองก็ยังมีฤดูฝนเป็นฤดูโปรดของการเดินทาง เพราะมักจะมีหลายสถานการณ์ที่เรามักจะคาดเดาไม่ได้ จนบางครั้งฝนที่ตกหนักก็ยังทำให้เราหวั่นใจ กับการไปถึงปลายทางที่ไม่แน่นอน ซึ่งท้ายที่สุดแล้วในค่ำคืนนี้ผมก็เดินทางมาถึงยังโฮมสเตย์บ้านแม่อีทหลังจากคลำหาทางในช่วงเวลาฝนตกอยู่นาน
น่าจะอยู่กันกี่คนครับเนี่ย
อยู่มีหลานกับมีลูกชาย
อืม
สองคนอยู่กันสามคนทั้งหมด
เป็นโฮมสเตย์ที่ลึกมากเลยฮะ
ลึกเลย
แต่ตอนเช้าเนี่ยน่าจะได้เห็นบรรยากาศดี
เป็นบรรยากาศเพราะว่าตอนเช้าถ้าฝนตกวันนี้จะมีหมอกพระเอกก็ตื่นแต่เช้า
ๆครับ
มาสูดดมบรรยากาศ
สูดดมบรรยากาศเลยใช่ไหมฮะ
ใช่มันจะเป็นธรรมชาติมาก
อืม
อากาศยามเช้าภายใต้โฮมสเตย์กลางหุบเขา กับอีกหนึ่งวันที่ผมได้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับธรรมชาติ การมาใช้ชีวิตอยู่บ้านของคนอื่นชั่วคราว เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้ใช้มุมมองของคนอื่นบ้างในการเริ่มต้นใหม่ของวัน ซึ่งหลายครั้งที่ผมได้มาอยู่ในพื้นที่โฮมสเตย์ของชาวบ้านที่เป็นเกษตรกร ก็มักจะทำให้เราได้สัมผัสกับหลายสิ่งที่พวกเขาสามารถหามาเองได้โดยไม่ต้องใช้เงินแลกการเห็นรูปแบบการใช้ชีวิตแบบนี้ซ้ำๆ ก็มักจะทำให้ผมไร้แรงกดดันต่อชีวิต ที่ไม่ต้องหาทุกอย่างเผื่อไปถึงชาติหน้า หรือเอาคำว่าทำไว้ให้ลูกมาบังความโลภของตัวเอง ในวันที่ไม่สามารถอธิบายความโลภของตัวเองได้ในชีวิต
อันนี้ให้กล้วยเหรอครับ
ครับให้กล้วยไปเดินทางได้รองท้องตอนเดินทางครับขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณครับ ครับ ไปก่อนครับ
ครับเดินทางปลอดภัยครัับ
ดีคร บ ครับผม
และผมก็ออกเดินทางไปยังวัดเลิศสวัสดิ์เขาจันงาม เพื่อเดินทางไปพบกับภาพเขียนโบราณ 4,000 ปี ซึ่งเป็นภาพที่เห็นมาตั้งแต่แรกเมื่อเข้ามายังเขตของโคราช GEOPARK ณ จุดที่ตั้งของภาพเขียนโบราณ 4,000 ปี เมื่อครั้งอดีตในดินแดนที่ราบสูงภาคอีสาน เคยเป็นถิ่นที่อยู่อาศัยของมนุษย์โบราณยุคก่อนประวัติศาสตร์ จึงทำให้พบร่องรอยของมนุษย์ยุคโบราณในหลายพื้นที่ ซึ่งภาพเขียนสี 4,000 ปีณวัดเขาจันงาม ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พวกเขาหลงเหลือไว้ให้เราได้พบเห็น
คือปกติผมเดินทางไปมาหลายที่ที่เห็นภาพเขียนสีเนี่ย ส่วนใหญ่จะแบบเหมือนแบบร่องรอยค่อนข้างเลือนลางอะ แต่อันนี้ก็ค่อนข้างชัดพอสมควรเลย
อืม
นี่เขามีมาถึง 4,000 ปีจริงๆแล้วป่ะฮะ
ตามประวัติแล้วก็เป็นแบบนั้นนะเนาะก็คือ
อาครับ
เขาก็สันนิษฐานอายุว่าประมาณ3-4,000 ปีนะครับคราวนี้ที่มันอยู่ได้นานขนาดเนี้ยเนาะเพราะว่าธรรมชาติเนี่ยเขา
อ๋อ
มีการ protect ตัวเองด้วยระดับหนึ่งแล้วก็ position ของ คนโบราณเนี่ยเขามีความฉลาดในการเลือกพื้นที่ในการเขียนภาพเขียน
อืม
อ่า
เรื่องราวของมนุษย์ยุคโบราณกับการสนทนากับหลวงพี่ ก็ดูจะเป็นเรื่องราวที่พิศวงในวัดป่าที่เงียบงัน ผมเดินตามหลวงพี่เข้าไปในเส้นทางในช่วงเวลาที่ดูจะยังไร้ผู้คน ทุกอย่างดูจะแยกออกจากโลกภายนอกอย่างชัดเจน ทั้งหลายสิ่งที่ถูกทิ้งไว้ในพื้นที่แห่งนี้ และบางคนที่ออกบวชเพื่อทิ้งบางอย่างไว้ในโลกภายนอก
จริงๆก็เขาก็ประดิษฐ์มาให้กันได้ใช้ง่ายๆเนี่ยเนาะก็ นี่ก็ทำมาจากธรรมชาตินะครับมาจากตะไคร้หอมเรานี่แหละไม่มีส่วนผสมอย่างอื่นเลยมีนอกๆหน่อยก็คือแอลกอฮอล์เนาะเพื่อเร่งระเหย
อ๋อ ครับ ครับ
ในความธรรมดาของธรรมชาติ มักจะซ่อนพลังงานบางอย่างให้กับมนุษย์อย่างเรา ได้เติมเต็มในสิ่งที่จับต้องไม่ได้ และคอยขับเคลื่อนพลังงานสะอาดในจิตใจ ที่แม้เพียงสายลมเย็นๆกระทบหน้า ก็อาจทำให้เรารู้สึกพอใจมากกว่าคำชมจากปากของใคร เวลาที่ล่วงเลยไปทุกครั้งล้วนมีความหมาย ถ้าอดีตที่ถูกสร้างขึ้นมา ยังคงเป็นภาพฝันที่เราสร้างขึ้นอย่างชัดเจนเราคงไม่จำเป็นต้องสูญเสียเวลาที่เหลือ เพื่อมอบให้กับตัวตนที่เราไม่ได้ปรารถนา และก็คงจะมีสักครั้งที่เราจะต้องออกเดินทางเพื่อตามหาคำตอบ ว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องการในชีวิตที่เหลืออยู่